สวัสดีครับผู้ชมครับก็พรีวิว patch รอบนี้มา2 part นะฮะคุณผู้ชมไม่ใช่2 part คลิปนะหมายถึงมันมา2หน้าเพื่อนเห็นปะ อัปเดตตัวอย่าง1ตัวอย่าง2นะครับซึ่งมันคือฉลองครบ2ปีนั้นเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับและผมอ่านคร่าวๆดูเนี่ยคือไม่ต้องแปลว่ะ <laughs> มันต้องแปลว่ะคือผมไม่แปลไม่ได้ว่ะไม่มันศัพท์มันยากนะครับรอบนี้patch จะเริ่มวันอังคารที่จะถึงนี้ก็คือวันอังคารที่10นี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ผมจะบอกว่า แจกเบิ่มๆนะครับคุณผู้ชมแจกเบิ่มๆที่เรียกได้ว่าต้องแบ่งไปสองหน้ากันทีเดียวเชียวนะครับมาเริ่มกันเลยนะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ไม่ขอดูเพราะว่าผมพูดไปแล้วนะตรงส่วนนี้นะครับเริ่มที่ของขวัญขอบคุณครบรอบ2ปีกันก่อนเลยนะครับเริ่มวันที่10เดือน9นะครับถึงวันที่8เดือน10นะกิจกรรมนี่คือไม่นานนะผมมองว่า1เดือนนี่กำลังพอดีนะคุณผู้ชมเพราะว่าปีก่อนนะครับผมมันปาไปเดือนครึ่งนะ <laughs> เล่นจนเหนื่อยแล้วคุณผู้ชมเล่นจนแบบโอ้เฮียกูไม่มีอะไรทำเลยอะไรประมาณนี้ปีก่อนนี่คือ จริงนะ ปีก่อนนี่คือเริ่มประมาณวันที่10เท่าไหร่นี่แหละนะครับแล้วไปสิ้นสุดปลายเดือนตุลาโอ้โหกูตายพอดีนะครับ แจกอะไรบ้างคุณผู้ชมก็คือในช่วงระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเมื่อคุณได้เข้าสู่ระบบเกมนะครับเพื่อรับของขวัญคือเขาจะแจกของเนี่ยในของขวัญนะครับคุณจะได้รับ ของดังต่อไปนี้ก็คืออย่างเช่นพวกตั๋วส้มตั๋วขาวนะครับและมันบอกว่าและอื่นๆอีกมากมายก็คือ ไม่ใช่มีแค่ตั๋วส้มตั๋วขาวนะครับคุณผู้ชมก็มีอื่นๆอีกนะครับตั๋วส้มก็ตั๋วทองนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ กิจกรรม login อวยพรครบรอบ2ปีนะครับก็ขอบคุณอีกแล้วนะครับครบรอบ2ปีกิจกรรม login นะครับอันนี้ก็ขอบคุณนะครับ มีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมครับช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยเข้าสู่ระบบทุกวันเพื่อรับของมากมายนะครับรวมถึง Persona Device Grade Lin นะครับผู้ชมคือเขาแจกลินแน่นอนนะแต่เขาบอกว่าระยะเวลากิจกรรมผมไม่รู้ว่าวันที่10ปุ๊บ แจกใน login เลยหรือเปล่าหรือว่าคุณต้อง login ไปสักประมาณ7วัน3วันอะไรก็ว่าไปผมก็ไม่ทราบนะครับตรงนี้แล้วก็อย่างนึงก็คือชุดเสริมสุดพิเศษนะครับก็คือชุดนั้นมันแถมมาด้วยตอนที่เราโหวตตอนนั้นจำได้ปะ เมื่อประมาณ2เดือนก่อนนะครับที่เราโหวตกัน นะครับก็จะแจกมาด้วยนะครับพร้อมพื้นหลังที่ตัวพื้นหลังตัวละครที่ได้อันดับ2อันดับ3ตามมาก็คือเรียงตามลำดับก็คืออันดับ1ก็คือลินนะครับอันดับ2คือ inase แล้วก็อันดับ3คือ Ruf นะครับ และมีอื่นอีกนะบอกว่ารางวัลอื่นๆอีก มากมายนะครับก็แนะนำให้เข้ามาเล่นกันนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ กิจกรรม login ครบรอบ2ปีนะครับ login อีกแล้ว <laughs> เริ่มที่10เริ่มที่10นะครับเดือน9เหมือนเดิมวันอังคารเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม ในช่วงเวลากิจกรรมนะคุณก็ถ้าคุณ login นะครับรอบนี้นะ เหมือนจะได้ตั๋วนะครับตั๋วฟรีนะครับ50ตั๋วนะครับนะผู้ชมมันบอกแค่นี้มันบอกว่า contract 50สัญญาก็คือตั๋วเปิดกาชานะ50ตั๋ว ซึ่งเขาไม่บอกว่าเป็นตั๋วขาวหรือตั๋วส้มหรือตั๋วเขียวนะครับ กิจกรรมอีกอย่างนึงก็คือกิจกรรมแชร์อินไว้ครบรอบ2ปีนะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าวันอังคารเนี้ย กูตายนะครับคลิปน่าจะเยอะมากนะคุณผู้ชมกิจกรรมนี้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเหมือนรอบก่อนเมื่อช่วงเดือนพฤษภามั้งที่แบบว่าคุณต้องเอารหัสเชิญเพื่อนอะไรพวกนี้ที่เราเคยทำกันเห็นปะที่เขาแบบว่าส่งรหัสชวนกันเยอะๆนั่นแหละครับประมาณนั้นครับของรางวัลก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมกิจกรรมก็คือสะสมการซื้อนะคุณผู้ชมครับยิ่งซื้อมากก็ได้ของมากแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้กิจกรรมสำหรับสายเติมนะประมาณนั้นนะคุณผู้ชมอันนี้นี่คือหน้าหนึ่งนะครับก็คือแจกของล้วนๆนะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมหลักกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ นี่คือหน้า2นะคุณผู้ชมงานเลี้ยงฉลองของราชาแห่งทวยเทพนะครับความเคียดแค้นที่ยึดถือมานับพันปีก็คืออันนี้เป็นเนื้อเรื่องของกิจกรรมนะคุณผู้ชมก็จะเริ่มวันที่10เดือน9ถึงวันที่8เดือน10เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ กิจกรรมมาถึงวันที่8เดือน10นะนั่นหมายความว่าตู้ก็จะบวกไปอีก7วันก็คือวันที่15ป่ะ กิจกรรมนี้ก็คืออยู่ประมาณโอ้ถึง15เลยเหรอ โอ้นานอยู่นะเนี่ย ถือว่านานอยู่นะครับก็เหมือนเดิมครับผมก็คือเนื้อเรื่องเหมือนเดิมลงเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรนะวันนี้ก็คือเหมือนทุก patch ที่ผ่านมาก็คือเป็น หน้าเนื้อเรื่องนะครับส่งสำรวจก็คือส่งสำรวจเหมือนจะเป็นกิจกรรมส่งสำรวจนะคุณผู้ชมก็มันมีปุ่มสำรวจข้างล่างอ่ะเหมือนเขาจะปรับอะไรเพิ่มเติมนี่แหละนะครับคุณผู้ชม เป็นแบบ กิจกรรมนะครับอันนี้ซีซั่น5 Skybreak Realm ก็หอคอยซีซั่น5นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม เรื่อง buff ก็จะอ่านก็มาเอาเองนะครับขอไม่พูดเยอะนะครับตรงส่วนนี้หลักๆก็คงอวยตัวใหม่อยู่แล้วนะครับมันคือการถ้าคุณอยากเล่นให้ผ่านคุณก็เอาตัวใหม่มาเล่นดิอะไรประมาณนั้นนะครับRevive Power Deathmatch ซีซั่น24นะครับก็ตีบอสนะครับคุณผู้ชม นะครับเหมือนเดิมตีบอส นั่นแหละฮะทุกครั้ง นะครับ ใช้เทพีแห่งความริษยา inase เฮ้ยชื่อเท่ว่ะ เทพีแห่งภาพลวงตาคาทิล่านะครับ แล้วก็เทพีแห่งความรัก Ruf นะครับอันนี้ก็ตัวใหม่นะชื่อแปลไทยเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมเฮ้ยชื่อดูดีนะแปลไทยแล้ว <laughs> งานเลี้ยงสำหรับราชาแห่งเทพเจ้ากิจกรรม login อีกแล้ว login <laughs> login ไม่กี่อันแล้วเนี่ย ก็ login นะครับผมก็ login กิจกรรมนี้เป็นหลักนะคุณผู้ชม ตู้ฉลองครบ2ปีนะคุณผู้ชมครับก็นี่น่าจะใช้เพชรปะถ้าจำไม่ผิดใช้หยกเทพนะบอกอย่างนี้ครับสามารถใช้หยกเทพในการสุ่มก็คือใช้เพชรตู้ใช้เพชรนะครับตู้นี้หยกเทพก็คือเพชรไอเพชรแดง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 นะครับบอกว่าสามารถใช้หยกเทพในการสุ่มจากสารเชิญได้เท่านั้นนะครับอัญเชิญแบบจำกัดนะครับอัญเชิญฟรีครบรอบ2ปีก็ตู้เปิดฟรี2ปีน่าจะแจกไอ้50ตัวเมื่อกี้มาเปิดตู้นี้แหละดูทรงนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะปีก่อนก็ประมาณนี้นะครับสารอัญเชิญแบบจำกัดเทพธิดาต้นกำเนิดผมเริ่มรู้สึกว่าไอ้ร่างที่มันโผล่มา3ตัวนี่เป็นร่าง ต้นร่างแบบว่า original แท้ๆป่ะก่อนจะเป็นแบบว่าร่างปกติที่เราเล่นกันนะครับ ก็มีตัวอะไรบ้างคุณผู้ชมในตู้นะครับเทพธิดาแห่งความริษยา inase นะครับเทพธิดาแห่งภาพลวงตาคาทิล่านะครับแล้วก็เทพธิดาแห่งความรัก Ruf นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ จากตู้นะครับจากตู้ต้นกำเนิดนะครับชื่ออย่างเท่เลยแต่ว่าอังกฤษมันเขียนว่า origin นะคุณผู้ชม ตู้นี้ก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็มันก็คือตู้กิจกรรมนี่แหละว่าง่ายๆนะครับนี่ก็เป็น relic นะครับ เหมือนเดิมนะฮะก็เป็นชุดใหม่นะครับทีนี้วันที่10เดือน9เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็คือชุดของคาจิล่านะครับก็ กางเกงขาสั้นเดนิม ก็มันคือชุดคาทิล่านั่นแหละฮะคุณผู้ชม ชุดห้องน้ำหอมคาทิล่านะครับชุดนี้ ยังไม่เห็นยังไม่มีรูปนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ Selective Contract นะครับอันนี้อะไรกางเกงยีนขาสั้นคาทิล่าสินค้าอ๋อก็คือก็มีขายในตู้ด้วยนะคุณผู้ชมมีขายในร้านค้าด้วยนะครับอันนี้ก็ reset การซื้อพิเศษครั้งแรกก็คือ reset พวกแบบของเติมต่างๆนะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับใครอยากเติมก็มายัดได้นะครับคุณผู้ชมโอ้มาเยอะขนาดนี้ต้องเติมแล้วไหม นะฮะอันนี้ของเติมทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปอ่านกัน สิทธิพิเศษสำหรับ VIP ระดับ 17 นะครับมาแล้วคุณผู้ชมใครเติมแบบว่าสายเปย์นะครับก็น่าจะปลดอะไรเพิ่มให้คุณอีกนะครับเอาเดี๋ยวราคา VIP อีกนะครับก็คือมีของเพิ่มมากมายนะคุณผู้ชม ก็อ่านก็อ่านเองนะครับปรับปรุงนะครับมีอะไรบ้างแก้บั๊กแก้บั๊กนะครับปรับปรุงเรื่องของศัตรูบางตัวใน Skybreak Tower นะครับก็ Skybreak Tower เนี่ยมันแบบว่าไอ้ Skybreak Tower ไม่ใช่ Skybreak Realm นะ ก็คือเป็นคือบอสอ่ะมันเก่งเกินไปไว้สำหรับผู้เล่นใหม่คือบางคนแบบตียังไม่ถึงชั้น 11 เลยอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ายากเกินไปอย่างน้อยก็ควรให้เขาถึงชั้น 11 ก็ได้นะครับเอาให้แบบมันง่ายๆซะหน่อยนะคุณผู้ชม เพิ่มรายละเอียดนะเพิ่มประสิทธิภาพการแสดงรายละเอียดพลังต่อสู้ของ Persona ก็คือเรื่องแบบ stat ต่างๆมันอ่านแล้วมันดูงงนะ อะไรไอ้ D rate อะไรอย่างเงี้ย R rate อะไรงงไหม แล้วคำอธิบายก็คือแม่งอ่านแล้วงงกว่าเดิมอีกนะครับเขาก็เลยทำให้มันดูแบบว่า ได้รับการปรับให้เหมาะสมนะครับ มีอะไรก็ ทำให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับ ปรับเปลี่ยน skill ไอคอน Persona ส่วนใหญ่ หมายความว่าคือเราบ่นกันใช่ปะว่าไอคอนเนี่ยมันดูแปลกๆใช่ไหมเขากำลังจะปรับกลับนะคุณผู้ชมประมาณนั้นนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของเอฟเฟกต์ล่องหนอันนี้จะเป็นของอันนี้ปะอันนี้มันน่าจะยัง bug อยู่เพราะว่ามันคือสถานะที่ล่องหนมันเป็นสถานะไอเนี่ย ของ phoenix ไอตัวล่องหนนะคุณผู้ชม ล่องหนที่เสื้อผ้านะครับอันนั้นนะครับประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตนะเยอะมากนะโดยเฉพาะ login นะครับผมนับไม่ได้เลยว่า login มันมีกี่อันนะคุณผู้ชม <laughs> เยอะมากนะคุณผู้ชมเปิดมานี่น่าจะเด้งมารัวๆนะคุณผู้ชมครับโอเคมานี่ผมสำหรับการ preview patch นะครับผิดพลาดกันขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมครับก็ เจอกันวันอังคารเลยนะครับแล้วก็ถ้าตัวละครมันปล่อย preview อะไรมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill อีกทีหนึ่งนะว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมคิดว่าน่าจะเก่งแน่นอนนะเพราะว่า2ปีเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วแหละนะครับคุณผู้ชมโอเคมานี่ผมสวัสดีครับ